นี่ก็เพื่อนเจ๊หมื่นนะนี่ น้องตอง โอ้ รู้สึกว่าจะรักกันอยู่ เข้ากันใหม่ๆ เนาะ นานๆ เข้ากัน ฮักแม่ขันแท้แน่นอนแหละ นี่ นั่น ดูนั่น ชอบแม่ขันแล้วนี่ รักแม่ขันแล้วนี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับ เห็นแม่ขันไปลงน้ำกลับมา ไม่เข้าบ้าน จะไปไหนนี่ ไปหาน้องตองบ่ โอ้ เช้าไวๆ ไปหาน้องตอง เอาไปเบิ้งขัน กินไหมนี่ เมิน อยากไปหาหมู่ ไปดูซิ ไปดูซิ ไปหาน้องตองดูซิ น้องตองอยู่คนเดียวตั้งนานนี่ จะเป็นยังไงนี่ ไปทำความรู้จักกันหน่อยสิ เฮ้ย ทำไมเดินย่องๆ อย่างนั้นน่ะ แม่ขัน หึ โอ้โห มาฮอดบ้านเขาปุ๊บ เออ ดู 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 ป๊าด กินน้ำหลายอ่ะ <laughs> มาฮอดบ้านเขาฝากอันนี้เลย โอ้ย พุ่น มาถึงก็ทิ้งหลักฐานให้เลย เป็นจังได รู้จักกันไว้ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่ บัวตองคือผิวขาวอ่ะ เป็นผู้สาวกรุงเทพฯ บ่ เนาะ แม่ขันคือดำปีๆ คือสิฮักเขาอยู่วะ คนทิว ดูนะ บัวตองสิสูงกว่าแล้ว บัวตองสูงกว่าแล้วเนี่ย น้องบัวตองสูงกว่าแม่ขันแล้วเนี่ย น้องบัวตองนี่อ้วนตึกเลย มางวดนี้ เป็นจังไดแม่ขัน บ่หัวซ่ากันบ่ ไม่ใช่เพื่อนรักท่านบ่ คือจมูกวูบวาบวูบวาบก็สิเป็นตาเอากันอยู่นั่นน่ะ คือสิส่งเสียงอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นแน่ ทักทายน้องตองแล้ว ใช้เสียงทักทายน้องตองแล้ว อิอิ เออ อย่าไปลักกินของเพิ่น เพิ่นแฮงหายากเด้นั่น หญ้าน้องบัวตองเนี่ยนั่น เอา จะเป็นยังไงแม่ขัน วนกันลอมคอมลอมคอม คือบ่นั่นจักเทื่อ เป็นยังไงน้องบัวตอง คันบัวตองฮ้องจักเอ็กหนึ่งเนี่ย ขอเสียงหน่อยบัวตอง เอ็กหน่อยแล้ว ขอเสียงหน่อยแล้ว ตอง เสียงหน่อย ขอเสียงด้วย ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงหน่อยแล้ว บัวตองย่าน นี่ก็เพื่อนเจ๊หมื่นนะนี่ น้องตอง โอ้ รู้สึกว่าจะรักกันอยู่ เข้ากันใหม่ๆ เนาะ นานๆ เข้ากัน
นี่มา ตองมา นี่มา มา ตองมา มานี่มา มาแจ้งเร็ว เสียง เอาเสียง เสียงก่อน เสียง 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 เสียงเลย เสียงก่อน เออ เสียงเลย เสียง เสียง เสียงก่อน เสียง
<laughs>
เอาใจยากครับ
ยังดูลาดเรายังดูเชิงกันอยู่นะ
เพราะว่าบัวตองไม่มีเสียงที่ปากนะครับ
บัวตองไม่มีเสียงที่ปากมีแต่ในงวงเนาะ
ครับมีแต่ในหัว
ถ้าไม่งั้นก็มีแต่ร้องออก
เดี๋ยว อยู่วัด
ไม่ยอมก้มหัวให้กันเลยบอก <laughs> เชิดทั้งสองเลยนะ <laughs> เป็นยังไงมั่งบัวตอง
อยู่คนเดียวบ่เหงาบ่บัวตองเนอะ
ไม่อยากได้แม่ขันเป็นเพื่อนบ่ แม่ขันอุตส่าห์มาหานี่ไม่ส่งเสียงกันเลยบ่
ถอยหันถอย ไม่มีเสียงตอบรับเลยครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
เอาแล้วดังขึ้นแล้ว ดังขึ้นแล้วบัวตองดังขึ้นแล้ว
อยู่นิ่งๆได้ไหม น้องเขาย่านเด้ บานนี้แม่ขันสูงกว่าได้บาน อยู่ทึงโพน น้องบัวตองน่าจะสูงกว่านะครับ
ดึงข้างเดียว ดึงข้าง ที่เงียบแท้สองสาวนี่มาพอกันที่เงียบ
มาย่อมส่งเสียงดังเลยน้องตองมาย่อมส่งเสียงเอิน แม่ขันเลย
เอ๊ะ
ไม่ชอบแม่ขันบ่น้องตองนี่ แม่ขันอุตส่าห์มาหานี่
เนี่ย โอ้ย จะกินหาเพื่อนให้จะหาไง เฮ้ย
เช็คกลิ่นเช็คอาการกันหน่อย ดูน้องตองก็ยังกล้ากลัวๆอยู่นะครับ ยังกล้ากลัวๆอยู่ หรือว่าเขาจะอยู่ที่อาวุโสมากกว่า ยังไม่ค่อยชินกันเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้เอาเข้ากันด้วยเนาะ นี่อาการสองสาวนี่ ดูน้องตองมางวดนี้นี่อ้วนตึกเลย เออ ท่าทางจะรักแม่ขันเด้อนี่เด้อ ดู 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 ดูเอาอึแม่ขันไปนั่นแหละ นี่ ฮักแม่ขันแท้แน่นอนแหละ นี่ นั่น ดูนั่น ชอบแม่ขันแล้วนี่ รักแม่ขันแล้วนี่ ลองแม่ขันฮ้องล่อมึงทั่ว ติดอ่อนตอนเล่นนี่ อ้าว เอาละสิ เดี๋ยวจะมาเล่นบ่อยๆนะ น้องตอง เดี๋ยวจะพาแม่ขันมาเล่นด้วยบ่อยๆ จะได้ไม่เหงาเนาะ ครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ โอ้ ไม่พอเลย ไม่พอ ก้อนหนึ่งแล้วไม่พอ เอาก้อนที่สองอีก พอละ พอละ พอแล้วตอง เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ